ภาพสุดท้ายก่อนแตงโมนิดาตกเรืออยู่กับกระติกผู้จัดการส่วนตัวใส่เสื้อคลุมทับชุดโอรสจากกรณีที่แตงโมนิดาดาราสาวชื่อดังพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทจมหายกลางแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระราม 7 เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งขณะนี้เวลาผ่านไปกว่า 15 ชั่วโมงแล้วก็ยังไม่พบตัวดาราสาวแต่อย่างใดโดยล่าสุด 25 กุมภาพันธ์ 65 อดีตนักร้องสาวโบไทรอัมคิงดอมหรือโบสุรัตนาวีได้ออกมาโพสต์ภาพเสื้อผ้าที่แตงโมใส่ก่อนพลัดตกเรือไปพร้อมระบุข้อความว่าเธออยู่กับกระติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมที่ท่าเรือตลอดคืนซึ่งในภาพนั้นก็เป็นภาพของแตงโมกับกระติกนั่นเองขออนุญาตโพสต์ภาพล่าสุดของแตงโมเสื้อคลุมตัวนี้นะคะเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการค้นหาโบอยู่กับผู้จัดการคือกระติกที่ท่าเรือตลอดคืนจะมีการชี้แจงอีกครั้งค่ะในขณะที่ทางด้านเจ้าของร้านครัวลุงนิดที่ตำบลกระแซงอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีได้ขอถ่ายภาพดาราสาวแตงโมนิดาระหว่างที่ล่องเรือและแวะรับประทานอาหารที่ร้านไว้ก่อนจะลงเรือกลับมาประสบอุบัติเหตุพลัดตกจากเรือโดยในภาพชุดแตงโมน่าจะเป็นชุดเดรสสีโอรสที่คลุมท่อนขาด้วยผ้าลูกไม้สีขาวและใส่เสื้อคลุมสีออกครีมทั้งนี้ก็มีเพื่อนๆดาราและแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจร่วมคอมเมนต์ภาวนาขอให้สาวแตงโมปลอดภัยและเจอตัวเร็วๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ